วันนี้ผมจะมาใส่ชิ้นส่วนโครงอีกสองชิ้นครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะตั้งศูนย์ชิ้นส่วนโครงชิ้นนี้นะครับ ให้ได้ศูนย์กลางโดยใช้แสงเลเซอร์ครับ พอได้ศูนย์กลางนะครับ เราก็เชื่อมล็อกให้ให้แน่นเลยนะครับ ห้ามให้มันกระดิกครับ ผมจะใช้เหล็กกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เชื่อมแต้มติดกับจิ๊กไว้แล้วก็ไปเชื่อมด้านล่างของโครงเหล็กชิ้นนี้ครับ พอเราล็อกแน่นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ชิ้นส่วนโครงชิ้นที่หนึ่งครับที่อยู่ข้างขวานะครับ ใช้ปากกาเมจิกนะครับขีด mark กับผมเพราะว่าเหล็กชิ้นนี้จะเอาวางบนหูสวิงอาร์มครับ เราเลยต้องเจียหรือกัดให้เป็นมุมโค้งแบบนี้นะครับ พอเราเจียเป็นมุมโค้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะมาตัดส่วนตรงปลายนะครับ ตัดเป็นมุมเฉียงประมาณนี้นะครับ ผมจะใช้เมจิกขีด mark ไว้ก่อนครับ แล้วก็ใช้หินเจียตัด พอตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเจียให้เป็นมุมโค้งครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ลองมาใส่ในตัวรถดูครับว่าแนบสนิทหรือเปล่านะครับ พอดีเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำเหล็กชิ้นนี้นะครับ มาเชื่อมติดตรงบนหูสวิงอาร์มครับ เพื่อความแข็งแรงครับผม นำเหล็กชิ้นที่หนึ่งนะครับ ที่จะเชื่อมยึดติดกับหูสวิงอาร์มมาผ่าร่องตรงกลางแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราจะนำไปเสียบกับเหล็กแผ่นที่ผมเชื่อมเมื่อกี้ครับ เพื่อความแข็งแรง มาลองใส่ดูครับ ลงพอดีเลยนะครับ พอได้ตำแหน่งที่ต้องการก็เชื่อมเลยครับ พอเราทำข้างขวาเสร็จนะครับ ต่อไปก็มาทำข้างซ้ายครับผม ทำเหมือนกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมใส่ชิ้นส่วนโครงสองชิ้นนี้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เคลียร์เก็บงานเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับมาดูรูปทรงประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองใส่ชุดสีดูครับ ตอนนี้ผมใส่ชุดสีเข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ